เกิดเหตุเพลิงไหม้และมีแก๊สระเบิดที่โรงงานผู้ผลิตและจำหน่ายทองคำแท่งออนไลน์ตำบลบึงคำร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่ใช้เวลาควบคุมเพลิง 30 นาทีเพลิงจึงสงบพบโครงสร้างของอาคารหลังคาเปิดได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คนทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วเบื้องต้นมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทพร้อมประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ สถานการณ์น้ำท่วมขังบนถนนสายเอเชียช่วงหน้าสนามกีฬาทับสแกอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มคลี่คลายน้ำที่ท่วมขังบนถนนเริ่มลดลงระดับน้ำสูงจากพื้นถนนประมาณ 20-30 เซนติเมตรรถเล็กสัญจรได้ทั้งขาขึ้นและขาล่องแต่ต้องใช้ความระมัดระวังการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า นายยุนซอกยอนนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งเกาหลีใต้หลังจากชนะการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินการบูรณะประเทศใหม่บนพื้นฐานของเสรีประชาธิปไตยและเศรษฐกิจแบบการตลาดพร้อมเสนอตัวฟื้นฟูเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือหากเกาหลีเหนือเข้าสู่กระบวนการปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริง
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรชรู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที